สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาแปลกนิดนึงนะ อาจจะไม่เคยเห็นผม <laughs> รีวิวเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่ เป็นงานที่ผมไม่ค่อยชอบแล้วกันนะครับ เป็นงานกระเบื้องนะครับ แต่ตัวนี้เป็นแท่นตัดกระเบื้องนะครับของทาง D-tech ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมเอาลูกหมูปาดนี่คือฝุ่นคลุ้งเลยนะครับ แล้วก็ลำบากช้าด้วยนะครับ ก็เลยลองดูเครื่องนี้นะครับ พอดีเขาส่งมาให้พอดีนะ <laughs> ก็ถือโอกาสได้ลองแล้วก็มีไว้ใช้งานครับ มีไว้ใช้ดีกว่าพอจะใช้แล้วไม่มีครับ ตัวนี้เป็นแท่นตัดกระเบื้องขนาด 32มิลลิเมตรเป็นกระเบื้องขนาด 80 นะครับ แต่โดยส่วนมากทั่วไปที่บ้านผมก็จะใช้กระเบื้อง 60คูณ60 แค่นี้ก็พอแล้วครับแต่ว่าตัวนี้มีความพิเศษกว่าค่ายอื่นคือมันมีเลเซอร์นะครับนี่ปึ๊บ อันนี้คือผมตั้งแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะ ตรงเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นรางสไลด์นะน่าจะเป็นสกรูบอลเลยนะครับ เพราะว่ามันลื่นมากครับนี่ สไลด์คู่อิสระเลย มาดูรายละเอียดกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นส่วนปีกข้างนะครับที่เอาไว้รองรับการตัดนะครับกระเบื้องนะ เวลารองกับพื้นมันก็จะได้ฉากพอดีนะครับ อันนี้เป็นการสไลด์ไปสไลด์มานะครับ แล้วก็ จะมี เขาเรียกว่าฉากนะครับ แถมมาให้นะครับนี่ฉากนี่คือสไลด์ออกสไลด์เข้าแบบนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานในลักษณะนี้นะครับ เราก็เอามา ทาบเดี๋ยวนะ ผมสมมุติให้ดูนะ สมมุติว่า อยากรู้ใช่ไหมว่าตรงนี้ มันได้ฉากไหมนะครับ ก็เอากระเบื้องใส่แล้วก็ ลองจับฉากดู ฉากอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กลิ้งเลยนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้สำหรับท่านที่ใช้ไม่เป็นเลยนะครับ มันมีเลเซอร์นะเห็นไหมครับ แล้วก็ mark หัว mark ท้ายนะครับ แล้วก็ มันตรงหรือยังนะครับ ถ้าตรงแล้วก็สไลด์ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ต้องมาดูตรง เนี่ยเราต้องมาทำกะระยะแบบนี้ครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับสำหรับมือใหม่ แต่ถ้ามือเก่าก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่นี้มือใหม่ก็มีเลเซอร์ก็สบายไปอีกนะครับผมนี่ก็คือสไลด์ได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พับเก็บ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดส่วนอื่นๆก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางโฟมนุ่มนิ่มนะครับ นี่แล้วก็ ส่วนตรงกลางตัวนี้เป็นตัวรับใบมีดก็จะนูนขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่ก็มียางครอบขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นเหล็กหล่อนะครับ นี่ก็ด้านข้างปีกข้างเป็นมิเนียมนะครับ ถามว่าน้ำหนักเบาไหมนะครับประมาณโลครึ่งนะครับโคตรเบาเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมปิ้นให้ดู นี่ ข้างล่างเป็นรางอลูมิเนียมนะครับ มันก็เลยเบาเป็นพิเศษนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับมาผมเป็นมือใหม่นะครับ ผมก็ตัดไม่ค่อยเป็นหรอก แต่ผมตัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง นี่ตรงนี้ก็จะมีสเกลบอกนะครับสเกลด้านบนเนี่ยเป็นนิ้วสเกลด้านล่างก็เป็นเซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีโลโก้ dtech นะครับ วิธีใช้งานนะครับ เมื่อเราได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ ให้เราครูดไปแค่รอบเดียวพอนะครับ อย่าครูดหลายรอบไม่งั้นกระเบื้องจะแตกนะครับ มันจะไม่คมนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ แต่ถ้าเกิดว่าทำแบบที่ผมบอกนะ1 2ไป ทำให้มันมีเสียงประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วพอเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเอาตัวท้ายเนี่ยครับกดนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ มันก็จะแตกออกมาแบบนี้นะครับ ก็ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับนะดูอีกทีหนึ่งก็ได้ รอบเดียวนะครับ รอบเดียว เสียงหวานๆกดครับ นี่นะครับ ดูใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้ รอบเดียว กดครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ มันไม่มีอะไรยากเลยนะครับ วิธีการใช้งานนะ มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ส่วนในการตัดเฉียงตัดเอียงนะครับ แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ถามว่าตัดเฉียงได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับ วางให้ได้ระนาบแบบนี้นะครับ การตัดเฉียงนะครับ พอวางได้ระนาบแล้วก็ป้าย โอเค กดครับ กดครับ ไม่แตกว่ะ กดครับ มันตัดเฉียงแบบ มันตัดได้นะ แต่ว่ามันกดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเคาะให้ดูนะครับ ว่ามันจะแตกไหม ไม่ได้นะ มันกดไม่ได้ ตัดเฉียง เดี๋ยวผมลองใหม่แล้วกันนะ เดี๋ยวผมวางให้ได้ระนาบก่อน 1 2กดครับ 1 2ไม่ได้ครับ มันตัดเฉียงไม่น่าจะได้นะ ผมก็ตัดไม่เซียนด้วยสินะเดี๋ยวลองก่อนลองแบบตรงๆแล้วกันมากินเหลี่ยมนิดนึงนะ1 2โอเค โอ้ แต่ถ้าตัดแบบนี้นี่ได้สบายๆเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าผมก็ มือใหม่เหมือนกันนะครับ โอ้ถ่านหลุดเลยนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจนะครับ พิกัดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะพิกัดมาให้ที่ตะกร้าด้านล่างหรือว่า ลิงก์ใน description นะครับผมว่าสินค้าจะปรากฏขึ้นมาในคลิปท่านเองนะครับ